ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่ 23 ธันวาคม 2563 นะครับ ชมรมสองล้อใจบุญเกื้อหนุนผู้ยากไร้นำโดยหลวงพ่อพระครูกาญจนสุตาคมเจ้าคณะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ มีความยินดีนะครับ ที่จะมอบอาชีพให้กับทางพี่หญิงนะครับ ซึ่งพี่หญิงก็เป็นชาวชุมชนวัดราชวรินทร์นะครับ เมื่อกลางปีที่แล้วนะครับ แก ประสบอัคคีภัยนะครับ ก็เลย ขออาชีพมาทางพี่นิ่มนะครับ เดี๋ยวเราวันนี้ พี่นิ่มได้นำรถเข็นมาให้เดี๋ยวให้พี่นิ่มกล่าวเลยนะครับผม
ครับก็ วันก่อนเราเคยได้มอบรถให้ คุณหญิงไปคันเก่าตั้งแต่ที่ติดต่อมาว่าบ้านถูกไฟไหม้แล้วก็ ตกงานด้วยก็ไม่มีอาชีพอะไรเราก็ได้มอบรถแล้วก็หมูปิ้งของคุณแอลคุณเจมเป็นคนจัดการมาให้ครบชุดเลยก็ได้ไปหนึ่งชุดก็สามารถขายได้แล้วก็ขายดีมาก จนดูแล้วน่าจะไปได้รอดก็มาให้ขยายสาขาสองไปอีก เจ้าหนึ่งเจ้าเก่าก็ให้คุณแม่ขายไปอันนี้ก็จะ ไปขายได้สัญจรที่ต่างๆที่จะ ตรงไหนคนเยอะเราก็ไปขายตรงนั้นเลยเผื่อตอนนี้
ค่ะ
โอกาสหน้าเผื่อจะสร้างตัวได้เลยครับ ครับผมครับ
ขอบคุณมากๆเลย
ท่านสขนิ่มนะคะ ได้มอบ
เดี๋ยวถามความรู้สึกพี่เกมหน่อยครับ
ครับก็โครงการนี้นะครับเป็นโครงการที่ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝั่งธนนะครับที่ท่านสขจิรเสกวัฒนมงคลนะครับได้สนับสนุนมาแล้วก็พี่แอนนะครับสนับสนุน รถมอเตอร์ไซค์นะครับ มาแล้วส่วนพ่วงข้างอะไรนี้ก็ทางชมรมและทางผู้หลักผู้ใหญ่ก็สนับสนุนร่วมด้วยช่วยกันครับ ก็ รู้สึกทางเราก็รู้สึกยินดีแล้วก็รู้สึก ภูมิใจนะครับเพราะว่าเรา ครั้งแรกเลยที่เราให้ก็คือเป็นรถเข็นธรรมดาเป็นอุปกรณ์ธรรมดาเลยแต่เราดูที่นิสัยด้วยความขยันของพี่หญิงแล้วก็ความมุมานะ และความซื่อสัตย์เราก็ เห็นความพัฒนาแล้วก็เห็นความสู้ชีวิตของเขาเราก็เลยได้มอบอุปกรณ์ที่มันสามารถต่อยอดได้อีกมากมายนะครับ
พี่หญิงมีความรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ มันก็ตื้นตันนะคะดีใจมากค่ะมันบรรยายเป็นคำพูดไม่ได้เลยไม่รู้จะเอาคำว่าขอบคุณมันก็น้อยไปอะค่ะคือมันทำให้เราลืมตาอ้าปากได้อะค่ะตอนแรกโดนไฟไหม้ก็ว่าแย่แล้วมาตกงานก็ยิ่งหนักค่ะทีนี้พอหนูตกงานไปหนูไปเจอเพจ ที่ขึ้นมาเพื่อนสพนี่หนูเห็นเขาบริจาคทั้งแพมเพิร์สทั้งแบบช่วยเหลือคนที่ยากไร้อะค่ะแล้วก็พี่ที่ว่าอยู่ชมรมสามล้อใจบุญทุกท่านด้วยค่ะมันทำให้หนูลองเข้าไปทักเขาก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ความช่วยเหลือหรือไม่ได้ลองทักดูก่อนแต่พอได้มาแล้วมันรู้สึกแบบ โอ๊ยมันเหมือนหนูฝันไปหรือเปล่าว่ามันจะได้ขนาดนี้ที่เขาให้หนูคือให้จริงๆค่ะช่วยจริงๆด้วยใจจริงๆค่ะขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะคะแล้วก็ชมรมสามล้อใจบุญโลกขอบคุณพี่ พี่ทุกท่านนะคะ
พี่ต้อยมีอะไรพูดไหมครับ
ค่ะในนามประธานชุมชนวัดราชวรินทร์ที่เอาน้องหญิงอยู่ในชุมชนนะคะ ก็ขอบคุณเฮียตีนะคะและพี่นิ่มนะคะชมรมสองล้อใจบุญนะคะ ที่ให้อาชีพกับน้องหญิง น้องหญิงได้มีชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ จากที่น้องหญิงลำบากค่ะขอบคุณมากค่ะ
พี่แต๋วเป็นพยาน
ค่ะก็ พี่ณัฐวดีมิ่งชัยนะคะ เป็นประธานชุมชนเกื้อวิทยา แล้วก็พอดีเป็น กรรมการสถานศึกษาที่นี่ด้วยนะคะ ก็มีความยินดีกับน้องเขานะคะ แล้วก็ทีมงานที่มามอบอุปกรณ์ทำมาหากินให้กับน้องเขาเพื่อได้ไปต่อยอด ไปต่อชีวิต และให้เขาได้มีความเป็นอยู่พัฒนาอาชีพที่ดีขึ้นนะคะ ขอบคุณแทนน้อง ขอบคุณคุณนิ่มด้วยค่ะ แล้วก็ทีมงานนะคะ
ก็ คลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็ ขอบคุณ หมูปิ้งเจ๊แอ๋วนมสดนะครับ แล้วก็พี่แอนนะครับ ที่ร่วมกันมานะครับ ผมก็ ขออนุโมทนาแล้วกันครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณทุกคนเลยนะคะ
นี่ก็มอบทะเบียนนะครับ
ทะเบียนเล่มรถ
รถถูกต้องตามกฎหมายนะครับ